Samuri คุคุบา
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานเลยครับ ช่วงนี้ก็ ผมก็สอบเสร็จปลายภาคเรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่มีอะไรจะทำแล้วจริงๆ ก็เลยกลับมาลองทำข้อมูลเกี่ยวกับซามูไร เอ้ย เกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่ของ อิลูน่าครับว่า มีอะไรเด่นๆมาบ้าง แต่ว่ามีหนึ่งอย่างครับ ที่ทำให้จุด เปลี่ยนของสาย skill ครับ ของที่ ต้องอัตราคิ ออกเน้นๆนะครับ เช่นสายที่ใช้ high tech skill high tech ของสัตว์เลี้ยงแล้ว work สายที่แบบว่าลงคิเยอะแล้ว อัตราคิออกเยอะ แล้วก็ฮิตตรงนี้นะครับ สูงเหมือนซามูไรของผมนะครับ ก็ บอกเลยว่าโคตรโคตรแรงครับ ก็ก่อนอื่นก็จะมา buff กันเลยนะ ผมจะมาให้ดูว่า จุดเปลี่ยนมันคืออะไร อ่า อันนี้เดี๋ยวผมคิวกัน นี่นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่า skill สัตว์เลี้ยงสอง skill ถึงจำเป็น กับ Quick Heat ใช่ไหม ผมเรียกถูกไหม ก็ skill ที่สำคัญที่สุดครับของ ในนี้ในการปรับใหม่ก็คือ skill นี้ครับ Homing ครับ เป็น skill สุดกากของ patch ที่แล้วครับ ตอนนี้กลับมาเป็น skill ที่โคตรโคตรดีมากๆเลยครับสำหรับสาย skill ที่ ต้องการอัด damage เช่น Beast Knight นักแม่น ซามูไรสายสายดาบนะครับ ถ้าสายอื่นสาย auto นี้ทำไม่ได้นะ อาจจะทำได้แต่ว่ามันจะสุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นสายโดดมันจะอัตราอัตราออกประมาณ เก้าสิบห้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า trig hit มัน สูงสุดแค่ อัดฉีดได้สูงสุดแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่า ถ้า buff อันเนี้ย มันมีผลอะไรดีกับ Hit Quick Hit Trig Hit นะครับ ก็ ผมเรียกผิดเรียกถูกไงก็ขอโทษด้วยครับ พอดีมันชินปากมาแล้วนะครับ ก็อีก skill หนึ่งที่สำคัญก็คือ High Tech ครับ High Tech ทำไมมันถึงดีก็คือ อัตราคิ บวกอัตราคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่า Hit Trig Hit นะครับ มัน สามารถเสริมกับ damage คิที่ออกมาได้ เช่น ถ้าเราทำ damage คิได้ แปดแสน ฮิคคีก็จะเด้งออกไปเป็น เก้าแสน อย่างเงี้ยครับ มันจะเสริม damage คีขึ้นไปอีก ก็ทำให้แรงกว่าเดิมฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็จะมาทำให้ดูครับ ว่ามันแรงขึ้นจริงๆ อึ๊บ นี่ครับ นี่คือโจมตี damage ปกติ เก้าพัน เอ้ย เก้าหมื่น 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 มีอีกไหม มีอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าทำไมมันเปอร์เซ็นต์ออกถึงน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าทำไมมันถึงน้อยมากขนาดนี้ ตีจนตายยังไม่ออกเลย ออกแค่รอบเดียวนะ แต่ไม่ติดคีย์ด้วยตะกี้ อึ๊บ อ่า ผมจะลองมังกรพังอาจฟ้านะครับ ตุ้ม อ่า ไม่ติดนะ รอ สามสิบวิครับ อ่า ต่อไปดาบเดียว ดาบเดียวนี้มีผลต่อไฮเทค ไฮเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ไม่ติดนะ ติดไหม ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ไม่ติด นี่ครับ ติดแล้ว ติดคี เห็นไหม แสน แสนเก้า ไม่ติด แสนแปด แต่ถ้าเกิดใครกินขนมพวกเสริม damage อีกก็จะเพิ่มทวีคูณมากกว่าเดิมนะครับ อืม มันค่อนข้างออก ออกยากนะครับ อ่า เดี๋ยวลองกินยาธาตุ ผมจะฉีดให้ อาฉีดให้สูงสุดเลยนะ อึ๊บ มา ครับ มาลองกันว่าจะติดหรือเปล่า ปึ๊บ ปั้ง นี่ครับ
不愉快消えて余裕よ。ほんとバカね。
เจ็ดแสนห้าหมื่น อันนี้ไม่มีบัฟสายอื่นนะ อันนี้ อันนี้คือผม อันนี้ของก็ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ็ดแสนห้าครับ ตอนที่ไม่ติดคีประมาณ หกแสนกว่าๆครับ ยามันเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าครับ โคตรโคตรแรง ก็จะมีพี่คนนึงครับที่เล่นบิดไนท์ชื่อพี่เจ้านายนะครับ ก็พี่แกบิดไนท์โดะใส่ตอไม้ทีล้านสี่ครับ ฟังไม่ผิดครับว่าล้านสี่ แรงกับแรงเวอร์ ผมเลยบอกว่าปรับใหม่น่ะสาย skill อ่ะคือดีหมด ดีแบบดีมากๆ สาย skill ที่แบบว่าติดคิทีที คิแน่นอน แล้วก็มี trig hit อีก ดีโคตรๆเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ก็ต่อไปผมจะมาสอนสูตรคำนวณอัตราการออก trig hit นะครับ ก็ไปกันครับ
ห้องเรียนอีลูน่า
ครับ ก็นี่ครับ นี่คือสูตรการหา trig hit นะครับ ก็ดูไม่ยากครับ ผมจะมาสอนทีละขั้นตอนนะครับ ก็ก่อนอื่นผมก็จะเอารูปเข้ามาก่อนนะ อ่า สร้างเป็น layer ที่สอง เสริมรูป ก็นี่นะครับ อันนี้คือ status ของผม แล้วก็ฮิตที่ผมลงไปนะ อ่ะ วางเลย ไม่แยก ก็นี่นะครับ ฮิต ผมก็จะมาสอนนะ ก็คือทำ อ่า เลือกปากกาสี เลือกสีปากกานะ สีแดงแล้วกัน อ่า ทำฝั่งนี้ก่อนนะ แล้วค่อยมาทำฝั่งนี้ แล้วก็เอาสองฝั่งเนี่ยมาลบกันนะทุกคน ลบ แล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็มาหาร สิบห้า ก็ฮิตของผม แปดร้อยยี่สิบ ลบสองร้อย ก็จะเป็น หกร้อยยี่สิบ นะครับ หกร้อยยี่สิบสอง เออ แล้วก็มาหาฝั่งนี้ครับ เด็ก เด็กเท่าไหร่ เด็กผมลง สามร้อย ครับ หารสองก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ก็เอามาลบกันครับ สอง หก สอง สอง ครับ ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้ อ่ะ ขอพื้นที่หน่อย สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เอาไปหาร สิบห้า เอาไปหาร สิบห้า หาร สิบห้า ก็จะได้ สามสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ นี่คือ trig hit ที่ผมอัตราการออกนะครับ ก็ทำไมผมถึงเน้นให้ออก เน้นให้เอา skill high tech มาใช่ไหมครับ เพราะว่า trig hit นะครับ มีผลกับทั้ง damage ปกติแล้วก็ damage คริครับ ก็คือจะเสริม damage ปกติกับ damage คริให้แรงกว่าเดิมครับ ก็เหมือนขนมหวานแต่ว่าก็เหมือนขนมสีครับที่มันมีตามอีเวนต์แต่ว่าไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ขนมก็จะยังยังแรงกว่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกมันก็น้อยกว่า trig hit นะครับ ก็ อืม ฮะทำไมผมถึงใช้ทำไมผมถึงให้ใช้ไฮเทคเพราะว่า skill ซามูไรอะครับ มันมี skill ดาบเดียว ดาบเดียวครับ แล้วก็มังกรพังอาจฟ้าสอง skill เนี้ย ถ้าโจมตีครั้งแรกของกะ ของศัตรู ก็คือถ้าเราตีตอไม้ ครั้งแรกของการที่เราตีตอไม้ มันจะทำมันเป็น damage มันจะเป็น เอ่อโอกาสคริร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่ามังกรพังอาจฟ้ามันออกคริอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไฮเทคอาจจะไม่มี อันนี้ผมก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนกันว่ามันมีผลหรือไม่มีไม่มีผลนะครับ เพราะว่าลองแล้วมันคริออกตลอด แต่ว่าดาบเดียวเนี่ย ผมลองแล้วครับว่าอันไหนมัน ออก ออกน้อยหรือออกมากกว่ากันครับ ก็ตอนที่ผม มีไฮเทคผมเข้าประมาณ ไม่ถึงแสนครับ แต่พอใส่ไฮเทคปุ๊บ แสนตลอดครับ แสนตลอดเวลาตีมอนครั้งแรก ก็ทำไมผมถึงใช้ไฮเทค เพราะว่าอัตราคริไฮเทคมันเอิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็เจอ เจอ trig trig heat ไปอีก เออสามสิบสามสิบเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ เจอ trig heat ไปอีกสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนั้นครับ แรงแรงมาก แบบโดนทีก็ตามนั้นครับ ตอไม้ทีเดียวแตก ก็ อันนั้นคือ damage ที่เป็นเฉพาะสายของผมสายเดียวนะ ไม่มีสายอื่นมาอัดด้วย ไม่มีอะไรที่แบบว่า ลูกเล่นอะลูกเล่น ลูกลิ้นเยอะอะครับ ก็มีแค่ buff ของผม ยาธาตุ ignite แค่นี้นะ ไม่มีอย่างอื่นเลย ได้ เจ็ดแสนห้าครับ มังกรพังอาจฟ้า ดาบเดียวได้ ดาบเดียวได้ประมาณ แสนเจ็ด ถึงสองแสน เพราะว่าก่อนหน้านี้ลองมาแล้วนะ ได้ประมาณนี้ครับ ก็ มันทวีคูณนะ trig heat มันเหมาะกับสายอะไร สายที่นี่ครับ ลง DEX ครับ ลง DEX เท่านั้นนะ ถึงมันจะเล่นได้ แต่ว่านักฆ่าที่ใช้มุทะลุอะครับ ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามุทะลุอัตราลบ อัตรา มุทะลุอะมันลบ ลบ ลบความแม่นยำอะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ คือแบบโคตรโคตรเยอะ ก็ มันมีผลกับทุกสายครับที่ลง DEX มันจะมีโอกาสออกแบบโคตรเยอะ อย่างเช่นผู้พิเศษครับ ก็ผมเห็นน้องสาวของผมนะ ไปลงบอสใหม่กับ อุโรกับ เลทอนนะ มันชื่อว่าอะไรอะ เออเทรอน เออ ใช่ มันชื่อว่าเทรอนนะ ผมเห็นน้องสาวของผมครับ เอ่อ เล่นผวดนะ ก็ไปลงบอสใหม่ล่าสุดที่ drop ชุดกับ drop ปลา ก็น้องอัพ DEX ไปสามร้อยเหมือนกัน เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ก็ trig heat ออกถี่มากๆครับ ก็มันเสริมกับ auto เสริมกับ spell boost ด้วยนะ เอ่อ มีผลต่อกับ damage ของพระ พระก็มีผล พระยิ่งขมังยิ่งดีไปใหญ่เลยครับ เพราะว่ามีคิ ยิ่งอัพคิมี เอ่อ damage คิ เอ้ย ไม่ ขมังยิ่งไปใหญ่เลยครับ อัตราคิมีผลต่อคินะครับ ก็คือยิ่งอัพคิยิ่งมีอัตราคิเยอะ ก็มีผลกับ trig heat ด้วย อัพ DEX ด้วย ก็ขมังจะเป็นสายที่โกงในสายเวท แล้วก็โกงสุดก็เป็น Beast Knight ลองมาเป็นซามูไร แล้วก็ต่อมาเป็นจอมดาบครับ จอมดาบก็แล้วแต่บางสายนะ แต่ว่าผมเห็นพี่คนนึงก็เป็นพี่เจ้านายนะ ก็แรงกว่าซามูไรผมอีก ก็อันนี้ก็ยอมจริงๆ เพราะว่าของพี่เขาค่อนข้างโคตรจะ full นะ มีดาบสองรูทุกอันนะ ก็เทียบไม่ได้จริงๆ ก็ อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษที่แบบว่าคนอื่นไม่ทำ คนอื่นทำตามไม่ได้นะ ก็ขอให้เป็นแค่กรณีพิเศษ แต่ว่าส่วนมากคือจอมดาบจะ damage จะเบากว่าซามูไรนะครับ ก็ Beast Knight ก็ผมว่ายังไงก็แรงกว่าซามูไรอยู่แล้ว ถ้าเกิด ถ้าเกิด combo มันคู่กับ trig heat นะครับ คือแบบโคตรโคตรดีนะ คือปรับใหม่มาสาย skill คือดีนะครับ สาย auto ก็ เอ่อ ถี่ขึ้นครับ แต่ว่าการคำนวณเปอร์เซ็นต์จาก เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค จะลดน้อยลงทำให้ตีเบาแล้วก็ auto เบาลงนะครับ อย่างหวดก็เบาลงเยอะต่างประมาณ ห้าถึงหกหมื่น เลย ก็น้องผมเจอไปก็ถึงกับอยากเลิกเล่นกันเลยนะ แต่ว่าปั้นอยู่สายเดียวครับ แล้วก็ไม่ปั้นสายอื่นเลย ก็เลิกไม่ได้เนาะ ก็แบบตอนนี้ก็พย- พยายามผลักดันกันอยู่นะว่าผมก็จะไปซามูไรสายดาบเดียวนะ ก็น้องก็จะไปผวด แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ เอ่อ Magic Blade Magic Blade ก็ผมบอกเลยว่า Magic Blade เนี่ยสาย เอ ที เค จะแรงกว่าครับ แรงกว่า เอ็ม เอ ที เค แต่ต้องเป็นสายปลาเท่านั้นนะ วงเล็บว่าเป็นปลา ปลาต้องเป็น ถ้าเป็นพวกปลา มันจะแรงกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า Magic Blade มันคำนวณ damage ทั้ง เอ็ม เอ ที เค และ เอ ที เค ความจริงอ่ะมันไล่เลี่ยกันครับ แต่ว่ามี skill นี้ครับ ที่ผมบอกว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการ เจ้าพ่อแห่ง เจ้าพ่อแห่งการพลิกเกมนะครับ ก็คือ High Tech ครับ เป็น skill อัตราคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นักแม่นมีต้องมีครับ ใช่ เพราะว่ามันคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Magic Blade มันทำ damage ครั้ง ครั้งแรกกับมอนเหมือนกัน เพราะเป็น damage สีขาวครับ เป็น damage สีขาว มีผลกับ High Tech ครับ แล้วก็ ทำให้อัตราคีอ่ะ มีผลอัตราคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลกับ skill Magic Blade ครับ สาย เอ ที เค เลยแรงกว่า ครับ ก็ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยกันไหม ถ้ามีอะไรสงสัยผมจะ แปะลิงก์เฟซไว้ให้เข้ามาถามกันใน Facebook นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรที่มันแบบว่า เสียงส่วนมากสอบถามเข้ามา ผมจะมาทำคลิปชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมขอสรุปเลยนะครับว่า เอ่อ Clean Hit ที่มัน ปรับใหม่มาเนี่ย มันเล่นได้ทุกสายครับ แล้วก็ข้อสองครับ เล่นได้ทุกสายก็จริง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกจะน้อยครับ ถ้าเป็นสายที่ไม่ได้อัพ DEX หรือว่าฮิตต่ำครับ แล้วก็ผมจะ ขอแยกข้อนี้ออกมาอีกก็คือ ของที่ลดความแม่นยำมีผลต่อลดฮิตนะครับ เช่นมุทะลุ แหวนเสือครับ ก็หมวกนก ก็เพื่อนๆก็พยายามหลีกเลี่ยงกันนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากเน้น clean hit ให้มันออกเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นตัวเสริม damage ที่แรงแรงกว่าคี แน่นอนฮะ เพราะว่ามันเสริมคีเข้าไปอีก แล้วก็ ข้อสามครับ มีผลกับทุกการโจมตีทุก skill ครับ แล้วก็ทุกสะท้อน สะท้อนก็มีนะครับ มีผล แล้วก็ สายที่ไม่ลง DEX ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกจะต่ำมากครับ แล้วก็บอกไปแล้วนะครับ ข้อที่ห้าของลดลดลดความแม่นยำจะมีผลต่อฮิตครับ ทำให้เล่น เล่นเล่นไม่ค่อยได้ครับ เปอร์เซ็นต์การออกจะน้อยน้อยมาก แล้วก็ ข้อสุดท้ายครับ ก็สังเกตยังไงก็คือ ถ้าสังเกตด้วยตาครับ จะ ถ้าเป็น damage ปกติจะเป็นสีเหลือง สีเหลืองครับ ไม่มีการสลับสีครับ แต่ถ้าเกิดเป็น damage คิ จะเป็นการสลับสี สีส้มกับสีเหลืองครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเปิด เปิดหน้าข้อมูลดู damage ครับ ถ้าเกิดเป็น damage ปกติ มันจะขึ้น clean hit อย่างเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเป็น damage คิมันจะขึ้นว่าคิแล้วก็ จุดไข่ปลาครับ แล้วก็เป็น clean hit ต่ออีกครับ ก็เพื่อนๆสงสัยอะไรก็สามารถทักมาสอบถามใน Facebook ได้นะครับ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
Ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
Samuri คุคุบา